กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านครับวันนี้รวมสาระ Channel มีข่าวสารดีๆกับผู้ประกันตนมาฝากครับเป็นข่าวล่าสุดนะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับก่อนอื่นนั้นขอขอบคุณที่มาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุชาติชมกลิ่นครับนายสุชาติชมกลิ่นได้กล่าวว่านับเป็นโอกาสที่ดีที่เกิดความร่วมมือในวันนี้ผู้ประกันตนประสบปัญหาว่างงานและกลับภูมิลำเนาเพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้รับโอกาสจากบจท.ตามเจตนารมณ์ของพลเอกประวิตรจันทร์โอชาโอ้ไม่ใช่ครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรีจึงมีนโยบายให้ความช่วยเหลือแก่แรงงานที่ประสบปัญหาการว่างงานจากสถานการณ์โควิด 2019 และกลับภูมิลำเนาได้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงพึ่งพาตนเองซึ่งเป็นโครงการนี้จะช่วยในการจัดสรรจัดหาและช่วยป้องกันมิให้การสูญเสียที่ดินเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานที่ว่างงานและกลับภูมิลำเนาเพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างยั่งยืนครับนายสุชาติกล่าวว่าเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นที่ห้องประชุมจอมพลป.พิบูลสงครามชั้น 5 อาคารกระทรวงแรงงานผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้รับเป็นเกียรติเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อความร่วมมือระหว่างสำนักงานประกันสังคมร่วมกับสถาบันบริหารจัดการธนาคารและที่ดินวงเล็บองค์การมหาชนเพื่อร่วมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานที่ประสบปัญหาการว่างงานจากสถานการณ์โควิด 2019 พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงานลงนามบันทึกข้อตกลงได้ร่วมมือร่วมใจกับรองผู้อำนวยการปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารและที่ดินองค์กรมหาชนพร้อมด้วยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและก็ประธานคณะกรรมการสถาบันบริหารจัดการธนาคารและที่ดินอย่างไรก็ดีก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนที่กำลังว่างงานสำหรับการคืนเงินชราภาพนั้นถ้ามีข่าวสารมารวมสาระ Channel จะนำมาเสนออีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับผู้ประกันตนอีกนะครับ